ด่วนรวบเชฟอ้อย เจ้าของแฟรนไชส์ลูกชิ้น ยักยอกทรัพย์กว่า สอง ล้านบาท ตำรวจร่วมกันจับกุมตัวนางยุวดีชัยสิริพานิชหรือเชฟอ้อยอายุ ห้าสิบสี่ ปี ที่ตำบลแม่ระกาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก จับกุมตามหมายจับของศาลแขวงบางบอน ลงวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อกล่าวหาก็คือมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ สามารถจับกุมตัวได้ที่บริเวณซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ถนนศรีนครินทร์แขวงหนองบอน เขตประเวศกรุงเทพมหานคร สืบเนื่องมาจากผู้เสียหายนั้นรู้จักกับผู้ต้องหาผ่านทางทีวี และเห็นว่าผู้ต้องหานั้นเป็นเชฟชื่อดัง จึงติดต่อขอซื้อแฟรนไชส์จากร้านอาหาร จึงได้มีการพูดคุยกันจนเกิดความสนิทสนมกัน ผู้ต้องหาเห็นว่าผู้เสียหายนั้นต้องการจะขายทองคำเพชรและพระเครื่องมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท จึงเสนอตัวจะเป็นนายหน้านำทรัพย์สินดังกล่าวนั้นไปทำการขายให้ ผู้เสียหายเห็นว่าผู้ต้องหานั้นเป็นเชฟชื่อดังและก็เป็นที่รู้จักในวงการ จึงยอมให้ผู้ต้องหานั้นนำทรัพย์สินดังกล่าวไป เพื่อทำการขาย ระยะเวลาผ่านไปหลายเดือน ผู้เสียหายทราบมาภายหลังว่า ผู้ต้องหานั้นได้นำทรัพย์สินของตัวเองนั้นไปมัดจำเพื่อเปิดร้านอาหาร จึงได้ทวงถามกลับมาอย่างผู้ต้องหา พบว่าเป็นความจริง จึงเข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสน.บางบอน เบื้องต้นได้นำผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสน.บางบอนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป